พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม เอาใหม่นะเอาใหม่พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ปลอมค่ะ
ของจริงพระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
อันนี้มอปิดกี่โมงคะ
อันนี้ผม ยังไม่รู้ใช่ไหมไปถามเพื่อนพระอาทิตย์มีหูมีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของจริงอะ
ของปลอม พระอาทิตย์มีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของปลอมค่ะ
ถูกเอาใหม่นะพระอาทิตย์มีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงของปลอม
ของปลอมค่ะ
ของจริง
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่พระอาทิตย์มีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ปลอมค่ะ
ของจริง
ไม่เล่นเลย
พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
ถูกเอาใหม่พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของจริง
ถูกทำไมรู้
เก่ง
พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
ถูกเอาใหม่นะพระอาทิตย์มีหูมีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอม
ของจริง
ถูก
เฮ้ยเดาทั้งนั้น ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พระอาทิตย์มีหูมีหูมีตามีตามีจมูกมีปากของจริงหรือของปลอมครับ
ของปลอมค่ะ
ถูก ยังงงอยู่ใช่ไหมงั้นเอาใหม่นะพระอาทิตย์มีหูมีตามีจมูกมีปากมีแขนมีขาของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
ของจริงพระอาทิตย์เดินได้แล้วสรุปรู้ยัง
ไม่รู้อ่ะสรุปแล้วของจริงหรือของปลอมคอมเมนต์มาหน่อยจ้า